ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวอังคารซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและยังเป็นดาวแห่งความสำเร็จของชาวลัคนาราศีมีนกำลังจะโคจรย้ายออกจากความเป็นมรณะ ไปโคจรอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง เป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะที่หมายถึงความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรืองสมหวัง นั่นก็แปลว่าในเดือนพฤศจิกายน เมื่อดวงดาวทั้งหลาย เคลื่อนย้ายออกจากความเป็นมรณะไปได้แล้ว ก็นับว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรุ่งเรือง ความร่ำรวยที่กำลังจะทยอยเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนมากขึ้นนะคะ ส่วนดาวเสาร์ที่กลับมาขยับโคจรเดินหน้าได้นั้น ก็ย่อมจะส่งผลดีค่ะ ทำให้ชาวมีนนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงิน จะได้โชคจากทางไกล หรือจะมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ ส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนั้น จะส่งผลอย่างไรบ้าง กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนค่ะ หรือหากท่านใดที่อาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมีน รับฟังคำพยากรณ์ได้นะคะ และช่องของแม่หมอนั้นนะคะ เราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ค่ะ แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ ก็เอาละค่ะ ชาวมีนทั้งหลายคะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับคุณอย่างนี้ก่อนเนาะว่า กว่าที่คุณจะได้พบกับความสมหวัง ความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการหารายได้นั้นนะคะ ก็จะเป็นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนะคะ เอาล่ะ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนี้เนาะ ทั้งดาวอาทิตย์นะคะ แล้วก็ทั้งดาวอังคารนั้น จะยังโคจรเป็นมรณะค่ะ ก็ย่อมจะส่งผลนะคะ ให้ช่วงนี้เลยชาวมีนหลายคน ก็ยังมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยจะไม่สบายนะคะ และในบางท่านนั้น คุณจะรู้สึกถึงความท้อแท้ เบื่อหน่าย รู้สึกขี้เกียจ ไม่ค่อยจะมีพลังงาน ไม่มีความกระตือรือร้น ที่อยากจะทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ในบางคนก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมา ภายในบ้านเรือน ในครอบครัว ในที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ เอาล่ะค่ะ ชาวมีนคะ สุดท้ายแล้วเนาะ สิ่งร้ายๆทั้งหลายก็จะค่อยๆผ่านไป สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ก็จะค่อยๆทยอยเข้าสู่ตัวคุณมากขึ้น เพราะว่าในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ดาวพุธนะคะ ก็จะเป็นดาวดวงแรกค่ะ ที่ย้ายออกจากภพมรณะ ส่งผลให้ชาวมีนท่านใดก็ตามนะคะ ที่อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ บางคนก็อาจจะทะเลาะกับแฟนนะคะ อาจจะมีบรรยากาศของความเศร้า ความสูญเสียเข้ามา เมื่อดาวพุธย้ายออกนะคะ ก็จะทำให้สถานการณ์รอบตัวของคุณนั้น จะเริ่มมีความสบายใจ จะมีความผ่อนคลายได้มากขึ้น สาม พฤศจิกายน ดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายออกจากภพอรินะคะ ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาของคุณ ก็ย่อมจะหนุนนำให้เจ้าชะตา จะมีเสน่ห์ มีความสดใส เพื่อนฝูงที่เคยห่างหายไปนะคะ เคยทะเลาะกันไป ก็จะกลับเข้าสู่ชีวิตคุณมากขึ้น แต่ว่าดาวศุกร์ที่เล็งกับดาวพระราหูนั้นนะคะ ชาวมีน คุณจะต้องระวังค่ะ บางทีคนใกล้ตัว อาจจะเข้ามาขอยืมตังคุณก็ได้ สี่ พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ นั่นก็แปลว่านะคะ ชาวมีน คุณมีเกณฑ์จะได้ไปทำบุญกับเพื่อนนะคะ อาจจะได้ไปทำบุญทอดกฐิน เป็นเจ้าภาพงานบุญต่างๆ บ่อยมากขึ้นก็ได้นะคะ และไฮไลท์ที่สำคัญของชาวมีน นั่นก็คือในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ จะย้ายออกจากภพเสีย โคจรหลุดพ้นออกจากความเป็นมรณะได้สักทีนะคะ เอาละค่ะ ชาวมีนท่านใดนะคะ ที่การเงินของคุณติดขัดมีปัญหา หามาได้มากแค่ไหน ก็มีเหตุให้คุณต้องจ่ายต้องเสียเงิน หรือว่าในช่วง สี่สิบห้า วันที่ผ่านมา คุณก็รู้สึกว่าหาเงินหาทองมาด้วยความยากลำบาก ค้าขายไม่ได้ รายรับมีเข้ามาน้อย ก็เอาละค่ะ เมื่อดาวการเงินของคุณได้ย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลัง และก็จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในราศีพิจิกนั้น ก็ย่อมจะส่งผลดีค่ะ ทำให้การเงินการหารายได้จากนี้ไปของชาวมีน จะไม่ต้องเหนื่อย จะไม่ต้องหนักอีกต่อไป และก็จะได้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่คุณกำลังจะได้สร้างความมั่งคั่ง ความรุ่งเรือง ความร่ำรวยให้เกิดกับตัวเอง เพราะว่านอกจากดาวการเงินจะโคจรเป็นสุภมงคลกับดวงชะตาแล้ว ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั้น ก็กลับมาโคจรให้คุณ ให้ลาภ ให้ผล ให้ชาวมีนนะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเดินทาง ต่างประเทศ งานออนไลน์ หรือการที่คุณจะได้เงินได้โชคจากทางไกลเข้ามาอีกด้วยนะคะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะย้ายอีกหนึ่งดวงค่ะก็แปลว่าในช่วงนี้นะคะ บางท่านจะได้ใช้หนี้ใช้สินที่มีอยู่นะคะ จะปิดหนี้สินที่มีได้ หรือบางทีจะได้เอาเงินที่มีไปแก้ไขปัญหาบางอย่างก็ได้ค่ะ แต่คุณก็จะต้องระวังนะคะ ชาวมีน เพราะว่ามันอาจจะมีคนที่เห็นแก่ตัวเข้ามา จ้องจะเอาเปรียบคุณในเรื่องของเงินทองและก็ผลประโยชน์ หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการงาน นั่นก็แปลว่าประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนั้น ชาวมีนก็อาจจะมีงานนะคะ ที่คุณอาจจะต้องไปติดต่อ ไปเจรจากับผู้คนมากขึ้น หลายคนจะต้องไปช่วยเหลือที่บ้านนะคะ หรือบางทีคนในครอบครัวอาจจะไหว้วาน ให้คุณทำธุระอะไรบางอย่างให้ก็ได้เอาละค่ะ ชาวมีนคะก็โดยสรุปแล้วเนาะ เดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ตั้งแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปค่ะ ถือว่าดวงการเงินของคุณจะกลับมาพลิกฟื้น จะกลับมามั่งคั่ง มั่นคงได้อีกครั้ง และเมื่อดวงดาวทั้งหลายค่อยๆย้ายออกจากภพเสียนั้น ก็จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณค่อยๆขยับดีขึ้นทีละเรื่องทีละอย่างนะคะ จะมีความผ่อนคลายสบายใจ และก็จะมีความรุ่งเรือง ความสำเร็จทยอยเข้าสู่ตัวคุณจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ในด้านการงาน ก็ในตอนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังโคจรถอยหลังอยู่ค่ะก็แปลว่าการงานที่คุณทำที่คุณรับผิดชอบอยู่นั้น ค่อนข้างที่จะมีความเรื่อยๆเรียบๆนะ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีความล่าช้าเข้ามา และในช่วงต้นเดือนค่ะ ดาวอังคารเขาก็โคจรเสียเป็นมรณะอีกนะคะ ทำให้บางคนในช่วงนี้อาจจะรู้สึกหมดไฟในการทำงานนะคะ รู้สึกเบื่องานที่ต้องทำ ยังไงคุณต้องพยายามอดทนฝืนไปก่อนนะคะเอาล่ะหลายคนจะยังต้องวนเวียนแก้ไขงานเก่าๆ อาจจะต้องอยู่กับปัญหาเดิมๆ แต่พอหลังวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ แม่หมอมองว่านะคะ ชาวมีน เมื่อดาวอังคารกลับมามีกำลังนั้น จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้น จะรู้สึกขยันมากขึ้น หลายคนอยากจะมองหาความก้าวหน้าความสำเร็จให้กับตัวเองเอาล่ะในท่านที่ทำการค้าเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็เช่นกัน ผลสำเร็จในงานของคุณนั้นจะเด่นชัดนะคะ ยอดการค้าการขายจะดี จะมีความรุ่งเรืองในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนจะไปโคจรเป็นสุภมงคลกับดวงชะตา ตั้งแต่ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ นั่นก็แปลว่าเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าการหารายได้ของคุณอาจจะยังต้องเหนื่อยต้องหนัก และคุณก็อาจจะต้องบริหารจัดการกันอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวแต่เมื่อดาวอังคารได้ย้ายราศีนะคะ สถานการณ์ทางการเงินของคุณนั้น ก็นับว่าจะมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลง เพราะว่าดวงการเงินของชาวมีนจะพลิกฟื้นขึ้นมา จะมีเงินมีทอง จะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เอาล่ะหลายๆคนนะคะ คุณจะได้มองเห็นช่องทางในการทำเงิน ทำธุรกิจมากขึ้น หลายคนก็จะมีโอกาสในเรื่องของรายได้นะคะ ที่จะเข้ามาเติมในกระเป๋ามากขึ้น และในบางคนนั้นก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีคนใจดีเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางการเงิน บางคนจะได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรก็ตามที่คุณอาจจะเคยลงทุนไปก่อนหน้า ก็เริ่มที่จะมีผลกำไรคืนกลับมามากขึ้น ก็เรียกว่าชาวมีนนั้นจะมีทั้งทรัพย์ จะมีทั้งโชคดีๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์โคจรเล็งลัคนาค่ะ และดาวพุธที่เป็นดาวคู่ครองของคุณนั้น ก็ได้ย้ายออกจากภพมรณะแล้วเอาล่ะในคู่ไหนนะที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีความห่างเหินกัน ต้องอยู่ไกลกัน ก็มีโอกาสจะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ คู่ไหนที่อาจจะเคยทะเลาะกันแบบหนักๆ เพราะเรื่องของเงินทอง เรื่องของผลประโยชน์ ก็อาจจะต้องลองเปิดใจคุยกันเคลียร์กันค่ะ ส่วนคนโสดแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ดาวศุกร์ที่เล็งลัคนานั้น จะทำให้คุณดูดี มีเสน่ห์รักใครชอบใครก็ต้องเข้าไปสานสัมพันธ์ ทำความรู้จักแลกไลน์แลกเบอร์ไว้ เพราะว่าพฤศจิกายนนี้ ชาวมีนนี่แหละจะมีภาษีที่ดีกว่าคนอื่นนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนั้นนะคะ ก็นับว่าชาวมีนยังมีโอกาสมีเกณฑ์จะป่วยจะไม่สบายได้ง่ายค่ะก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพกันให้ดี ช่วงนี้อย่าไปอยู่ใกล้คนที่เขาเป็นไข้เป็นหวัดนะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะติดโรคกลับมาได้ และในช่วงนี้นะคะ ที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณยังถอยหลังอยู่ ก็อาจจะส่งผลให้บางคนจะคิดมาก จะคิดเยอะ จะมีความเครียดที่สะสม พักผ่อนไม่เพียงพอ จนทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้นะคะ ในส่วนวันที่โชคไม่ค่อยดีต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหา จะได้แก่วันที่ หก เจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่สามดาบ Wheel of Fortune และหกคทา เอาละค่ะ พอเราเปิดตัวมาด้วยไพ่สามดาบแบบนี้เนาะชาวมีน อ่าก็อย่างที่ทราบเนาะว่าในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนนั้น คุณก็จะยังมีดาวโคจรเสียอยู่ในภพมรณะอยู่ นั่นก็แปลว่าตัวของคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ต้องไปพบเจอกับความผิดหวัง ความเศร้า บางคนก็อาจจะถึงขั้นต้องสูญเสียสิ่งที่รักไป บางท่านนั้นก็อาจจะไปถูกของแหลมของมีคมทำให้เกิดบาดแผลก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นอดีต เพราะว่าปัจจุบันและอนาคตของคุณนั้นกำลังจะขยับกลับมาดีขึ้นนะคะ Wheel of Fortune คือสัจธรรมนะคะ คือการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านค่ะ เรียกว่าโชคชะตาของคุณนะคะ มาถึงจุดที่จะได้เปลี่ยนแปลง ใครที่ทำดีนะคะ สะสมผลบุญมาตลอดก็ย่อมจะได้ผลดีตอบแทน และเมื่อดวงดาวทั้งหลายได้เคลื่อนย้ายออกจากภพแห่งการเปลี่ยนแปลง ภพมรณะจนหมดนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่นำทางให้ชีวิตของชาวมีนจะกลับไปอยู่ในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่หกคทา ไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งชัยชนะ เอาละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม จะเป็นเงิน จะเป็นงาน จะเป็นความรัก ชาวมีนคะถือว่าจากนี้ไปคุณจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ อะไรที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟันมาตลอด มันก็กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ และชะตาชีวิตของคุณ จากนี้ไปจะได้พบกับความร่ำรวย ความสมหวัง ดังนั้นแม่หมอขอให้คุณเปิดรับโอกาส เปิดรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้กันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานแล้วก็ผู้จัดทำคลิปนะคะ และหากท่านใดก็ตามค่ะที่ให้เกียรติเนาะสละเวลา ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ